สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีทุกคนครับ คู่นี้มาดู ท้ายๆเกมครับผม ผมมาไล่ท้ายเกมนะครับ 9-9 แต้มตอนนี้ครับ ค่ายขุนโจรครับนำโดยครับเสียนกบุรีรัมย์ครับและหนึ่งบางชันครับ โหติดเกี่ยวครับ ป่าชาติ ติดเกี่ยวหลังเท้าหนึ่งบางชันอีกแล้ว ล้นอีกแล้วครับบอยครับบอยสาทรครับป่าชาติล้นอีกฟาโอ้ป่าชาติครับ โอ้วิ่งไปชนเน็ตครับ โอ้ป่าชาติครับ โอ้โหน่าเสียดายครับลูกอย่างนี้ โอ้โหแกวิ่งไปชนเน็ตครับผม โอ้โหติดพุงนิดนึงครับป่าชาติสวนผักครับ แต่ไม่ใช่ป่าชาติสวนผักโทษทีครับ ป่าชาติสวนผักนั่งอยู่ตรงนี้ครับ นักกีฬาก็ค่อนข้างเยอะครับตอนนี้ นิกบางมดก็เดินเข้าสนามแล้วตอนนี้ครับมันจะมีเหลี่ยมหรือเปล่าครับปะทะขุนโจรครับ โอ้โหมาครับ0-9ครับแต้มครับ ขุนโจรขึ้นมาอีกแล้วครับ ผมเพิ่งมาไลฟ์ครับ เมื่อกี้ขอโทษทีครับไปกินขนมจีนอยู่ครับมา ว้าวโหลูกเสิร์ฟครับเสียนกครับ ป่าชาติเอ้าแล้วครับติดเกี่ยวหลังเท้าโอ้โห หนึ่งบางชันนี่เกี่ยวดีจริงๆครับหลังเท้า ใครเป็น FC หนึ่งบางชันครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยครับ อ่ะ กลับสู่เกมมาเดิม9-0ครับ เอาติดเกี่ยวครับ สู้หรือเปล่าติดเกี่ยวเสียนกอีกครับหนึ่งบางชันโอ้ยงัดไปไหนครับ โอ้โหเอาครับ เนี่ยครับ ผมมาไลฟ์ช่วงท้ายๆเกมก็อย่างเงี้ยครับมันสนุกครับผมตะกร้อครับ ถ้าเรามาถ่ายท้ายๆเกมเนี่ยตะกร้อมันจะสนุกนะครับทุกคน ช่วงเกมกลางเกมแล้วก็ยังไม่เปิดกันหมดเท่าไหร่ครับ อ่ะครับกลับสู่เกมครับผม10-10ครับ มาครับ มันเริ่มดูเดือดแล้วครับตอนนี้โอ้เอาแล้วครับบุรีรัมย์ครับตีใส่เน็ตครับ นะครับ เนี่ยครับตะกร้อเข้าเส้นครับผมแอดมินตะกร้อเข้าเส้นครับวันนี้มาเยือนสนามสาทรนะครับ ใครเป็น FC ของตะกร้อเข้าเส้นก็ฝาก ติดตาม บ่าวเบนด้วยนะครับมาครับสุเย็นเหมือนเดิมตัดไปครับลูกเดียวเกมครับเสียนก หนึ่งบางชันครับล้นหรือเปล่าครับ อุ้ยได้ครับ โอ้โหหยอดน่ารักน่ารักครับหนึ่งบอกสบายครับ โอ้โห เอาครับยังไม่เกมครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับทุกคน เนี่ยมาไลฟ์ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยครับแต่ก็มันจะสนุกอย่างนี้แหละครับทุกคน มาดูเกมเสิร์ฟของ เสียนกบุรีรัมย์ครับหัวหน้าค่ายขุนโจรครับ โอ้โหเสิร์ฟครับ โอ้โหเอาครับได้แต้มป่ะครับ โอ้โหเอาแล้วครับท่านต่อครับดูกันนิ่งหรือเปล่าตอนนี้ เอาครับลูกเดียวเกมครับ บอกแล้วว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แต้ม1-1ครับลูกเดียวเกมครับ โอ้ลูกนี้ค่อนข้างห่างครับ อ้าวติดเกี่ยวครับ โอ้โหติดเกี่ยวครับ เอาแล้วครับโอ้ยเอาครับยังอยู่ครับ ซุปเปอร์ชาติครับพี่ไก่แจ้ให้สายาเอ้ยพี่เหลือเฟือครับให้สายาแกว่า เอาครับ มาครับลูกเดียวเกมครับเนี่ยครับมันบีบหัวใจกันจุงตึงนี้แหละครับผมทุกคน ยอดครับสวยๆน่ารักน่ารักครับ หนึ่งบางชันดันครับ โอ้โห บอยลูกนี้ครับ น่าเสียดายครับตะกร้อครับ อ่ะ ไม่รู้จะล็อกอยู่หรือเปล่าครับ ตัดหาพี่บอยป่ะครับลูกนี้ครับโอ้ยอดครับอุ้ยเสียนกครับ โอ้ถ้าแกวัดเนี่ยได้ลุ้นครับลูกเมื่อกี้ครับ มา แต้ม1-1ครับลูกเดียวเกมเลยหรือเปล่าครับพี่ปีศาจครับเสียนกครับ หนึ่งบางชันยังไงครับล้นครับ โอ้ happy birthday เลยหรือเปล่าครับ โอ้จบเกมครับสาทรครับ โอ้โห
แย่งมาลูกนี้อย่าไปดัน ตัวยกเขามี
เอาเกม12หรือ13ครับ
เดียว
ฮะ เกม13เหรอ เอายังไม่เกมครับขอโทษครับเกม13ครับทุกคน โอ้เกม13ครับขอโทษครับ เนี่ยครับช่วงท้ายๆเกมครับโอ้เสียนกเปิดครับ โอ้โห ลูกอย่างนี้ครับ อ๋อครับเริ่มดูเดือดแล้วตอนนี้ครับท้ายๆเกมครับทุกคน มาครับใครเข้ามาดูก็ฝากแชร์หนะครับ ยังได้ครับ โอ้โหตะกร้อครับโอ้เสียนก ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอ้ซูเปอร์บอยครับ หรือว่าบอยสาทรครับเอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลูกเดียวเกมครับ โอ้โห จะจบเลยหรือเปล่าครับตะกร้อครับ จะจบเกมเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหโอ้เกม13ครับทุกคนครับ มาครับลูกเดียวเกมครับ12-12ครับ โอ้ยังได้ครับตะกร้อ ล้นหรือเปล่าครับ ติดเกี่ยวครับ Happy Birthday หรือเปล่าครับ เอาละครับโอ้ ยังอยู่ครับตะกร้อครับเนี่ยครับเริ่มสนุกแล้วครับตอนนี้ เอาละครับบีบหัวใจครับ บีบหัวใจทั้งนักกีฬาและกองเชียร์ครับผม โอ้โหนะครับ เสียตีเขาเหมือรับนี่ครับ รอเหมือรับครับ โอ้ ลูกเดียวเกมนะครับ
แท็กซี่
มาลูกเดียวเกมเลยหรือเปล่าครับ
รอไหน
เสียนกครับ หนึ่งบางชันครับ โอ้โหยังอยู่ครับ
มาเชิญเนี่ย
เอาละครับ
แท็กซี่ มาเชิญพี่ดี
โอ้การเดิมพันมันไวหน่อย
ไม่รอเล่นเอาจังหวะเกมนู้น
ครับมาดูเสียนกบุรีรัมย์ครับ ซ้ายครับ ป่าชาติครับ เอาติดเกี่ยวครับ ลูกเดียวหรือเปล่าครับ ยังอยู่ครับ โอ้เอาครับยังบีบหัวใจอยู่ตอนนี้ครับ เอาละเริ่มสนุกอีกแล้วครับทุกคน <laughs> โอ้โหเอาเสิร์ฟต่อ 5-4 ครับตอนนี้ครับราคาครับ ราคาเริ่มมาแล้วครับ
ลองร้อยเดียวพอ
มันต้องไวนะครับ
เกมเราเกมเรา
ครับ เกมเลยหรือเปล่าครับโอ้พี่ครับพี่แท็กซี่ครับตอนนี้เริ่มยิงแล้วครับตอนนี้ เอายังอยู่ เอาครับบอยครับ บอยสาทรโอ้ เอาละครับสาทรชนะจนได้ครับตอนนี้ โอ้โห13-12 แต้มครับทุกคน โอ้โหสาทรทำได้ครับตอนนี้ โอ้โหเนี่ยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวดูคู่ต่อไปครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ การรับชมทุกคนครับ